ครับคลิปนี้ผมได้เดินทางมาถึงวัดป้อมนะฮะ ถนนท่าหินตำบลท่าลาบ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะฮะวัดโบราณแห่งหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรี นะฮะมีสิ่งละอันพละน้อยนะครับ วัดนี้นะครับเหตุที่เรียกว่าวัดป้อมเนื่องจาก เป็นที่ตั้งป้อมปราการนะฮะใน การสร้างกำแพงเมืองล้อมรอบแล้วก็จะมีป้อมปราการในการดูแล ติดตั้งอาวุธอะไรต่างๆนะฮะปัจจุบันนี้ ก็สร้างเจดีย์ไว้ตรงจุดที่ เป็นป้อมปราการนะครับเป็นเจดีย์ทางด้าน ขวามือผมนะฮะเมื่อสักครู่ที่ ผู้ถ่ายได้ถ่ายไว้นั่นเองนะครับเดี๋ยววัดนี้มีเนื้อที่ประมาณ17ไร่เศษนะครับ ก็มี โบสถ์เก่าแล้วก็มีศาลาการประเรียนซึ่งเป็นสถานที่เก็บ วัตถุโบราณของทางวัดมากมาย นะครับวันนี้เป็นโอกาสดีที่ทางวัด เปิดโอกาสให้พวกเราได้เข้าไปถ่ายทำด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายทำ ภายในอุโบสถของวัดป้อมนะครับ แล้วก็ไปที่ศาลาการประเรียน จุดไฮไลท์ที่เราจะได้ชมวัตถุโบราณ ของทางวัดป้อมครับเชิญครับ ครับก็ ที่ยืนอยู่บริเวณนี้เป็นบริเวณวัดนะครับซึ่งจะสังเกตว่ามีอุโบสถ มีศาลาการประเรียนกุฏิสงฆ์แล้วก็มีลานกว้างนะครับ ซึ่งสมัยก่อนที่ ผู้บรรยายเนี่ยเคยเป็นเด็กก็เคยมาดูหนังกลางแปลงที่บริเวณ ด้านหลังของผู้บรรยายเนี่ยจะเป็นที่ตั้ง จอหนังกลางแปลง ตั้งโรงลิเกนะครับปัจจุบันนี้โรงลิเกก็รื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บริเวณวัดก็จัดเป็นสัดส่วน โดยรอบมีเจดีย์นะครับทางด้านหน้าผมเนี่ย นั่นคือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นที่ตั้งป้อมปราการ นะครับ แล้วก็ ปัจจุบันนะฮะเมื่อสมัยนั้นก็ได้สร้างเจดีย์นะครับมีเจดีย์อยู่ด้านในนะครับ เจดีย์องค์เล็กอยู่ด้านใน เจดีย์โบราณนะครับ ข้างนอกนี้เป็นเจดีย์ที่สร้างใหม่นะครับด้านในจะมีเจดีย์โบราณ นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสแล้วอาจจะ ไปถ่ายทำให้ดูนะครับ ในช่วงนี้ขอเชิญที่อุโบสถวัดป้อมครับ ครับตอนนี้เราเข้ามาภายในบริเวณลานอุโบสถนะครับของวัดป้อมนะฮะ จะสังเกตว่ามี ใบเสมาเป็นศิลาแรงด้วยนะครับรอบด้านนะครับแล้วก็โบสถ์นี่ก็เป็นโบสถ์ที่ เรียกว่าได้สัดส่วนสวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วบริเวณลานอุโบสถนี่ก็ปูกระเบื้องสะอาดสะอ้านนะครับ มีประตูปิดหมดนะฮะกันสุนัขนะครับเข้ามา ทำให้สกปรกนั่นเองนะครับก็ เมื่อก่อนเนี้ย สมัยผู้บรรยายเนี่ยเป็นเด็กก็เคยมาเตะฟุตบอลเนี่ยบริเวณเนี้ย ลานอุโบสถเนี่ยนะครับอาศัยไปที่เตะเมื่อก่อนนี่จะเป็นกระเบื้องสีอื่น ตอนนี้เป็นกระเบื้องสมัยใหม่นะฮะเมื่อก่อนเนี่ย เป็นกระเบื้องสีอื่นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมในอุโบสถครับ ครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ภายในอุโบสถนะครับของวัดป้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับซึ่งพระประธานนั้นเป็น พระพุทธชินราชจำลองนะครับ มีอายุเก่าแก่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีสาวกซ้ายขวา ครับเป็นโบสถ์ขนาดย่อมนะด้านในก็จะเขียน ภาพ สีต่างๆนะครับ เกี่ยวกับพุทธประวัติของ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็เป็นโบสถ์ที่ พื้นยังเป็นกระเบื้อง หินอ่อนเก่าอยู่นะครับพื้น นะครับพื้นของอุโบสถนะฮะ สมัยที่ผู้บรรยายเนี่ยเคยเป็นเด็ก นะพื้นก็ยังเป็นพื้นเดิมอยู่ นะครับ แล้วก็ที่นั่งยกพื้นก็เป็นของเดิมนะฮะของดั้งเดิมพ.ศ. 2496 นะครับ 2496 นะฮะ พื้นนี่เก่ามากนะฮะอายุร่วมประมาณ70 ปีได้นะครับพื้นนี้ยังคงสภาพอยู่เหมือนเดิมนะฮะ นี่คือภายในอุโบสถ ของวัดป้อมนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปชม ศาลาการประเรียนไฮไลท์ของเรา ในนั้นจะเก็บวัตถุโบราณของทางวัด ที่ขุดได้ที่เก็บสะสมไว้รวมอยู่ที่ศาลาการประเรียน นะครับเดี๋ยวไปกันครับ ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบริเวณศาลาการประเรียนที่เก็บวัตถุโบราณของทางวัดนะครับจะสังเกตว่า ศาลาการประเรียนก็สวยงามทีเดียวนะครับแล้วก็โดยรอบนั้นก็จะมีกุฏิสงฆ์นะครับมีหอระฆัง นะครับมีที่ประกอบพิธี ฌาปนกิจศพนะบริการชุมชน นะเป็นสถานที่ร่มรื่นนะเป็นระเบียบ เรียบร้อยมากๆนะครับนี่คือสถานที่ของวัดป้อมนะครับ ก็น่าที่จะมาเยี่ยมมาชมกันนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชม วัตถุโบราณบนศาลาการประเรียนกันครับ ครับตอนนี้เราก็เข้ามาภายในบริเวณศาลาการประเรียนนะครับปกติเราจะไม่ได้เปิดให้ชมนะฮะ แต่ขอร้องพระคุณเจ้า ว่าขอเข้าเยี่ยมชมหน่อยนะครับบริเวณรายรอบจะมีภาพนะครับ ภาพเขียนนะครับรายรอบเนี่ย อายุประมาณ60 กว่าปีนะครับนะ60 กว่าปีมีธรรมาสน์ นะครับ ทั้งรุ่น เก่าแล้วก็มี รุ่นโบราณนะครับรุ่นปัจจุบันอยู่ในนี้ มี ตำรายาต่างๆนะครับเป็นเล่มๆนะครับเป็นสมุดเป็นเล่มๆนะครับ เดี๋ยวให้กล้องแพนมานะครับ นี่คือตำรายานะครับ เก่ามากๆนะครับ ตำรายานะอ่านไม่ออกนะครับสีจาง ต้องค่อยๆเปิด นะครับ เป็นรอยหมึกนะครับ มีหลายเล่มด้วยกัน เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์นี้นะครับ แล้วก็มีพวกเกี่ยวกับนิราศนะครับ อันนี้เป็นนิราศธารทองแดงสำนวนเจ้าฟ้า ธรรมาธิเบศรนะครับนะข้างในก็จะมีเป็นเปิดอย่างนี้นะครับ นะครับเป็นนิราศนะครับ เก่าแก่มากๆเลยทีเดียวนะครับเก็บอยู่ในตู้ไอ้นี้แล้วก็เยอะแยะไปหมด นะครับ เดี๋ยวทางวัดก็จะจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ นะ นี่ของโบราณตามตู้ต่างๆนะบรรจุไปด้วย คัมภีร์โบราณทั้งนั้นเลยนะครับคัมภีร์ยา วัดนี้เคยเป็นวัดรักษา นะหลวงตานี่ก็มรณภาพไปแล้วนะครับ นะ จำชื่อหลวงตาไม่ได้ อยู่เป็นกุฏิสงฆ์นะครับเป็นหมอยาอยู่ นะ นี่คือของเก่านะครับต่างๆของ ทางวัดป้อมนะครับอยู่ในศาลาการประเรียนรอวันที่จะ ได้ จัดเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับแต่เก็บรักษาไว้ก่อน เดี๋ยวสักครู่ เราจะไปดู ที่มาที่ไปของชื่อวัดป้อม ว่าจุดกำเนิดที่ใช้ชื่อวัดป้อมเนี่ย ตรงไหนคือจุดกำเนิดเดี๋ยวจะพาไปชม ครับเชิญครับ ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบริเวณเจดีย์ ของวัดป้อมนะครับ สถานที่เป็นชื่อของวัดป้อม นะครับไม่ใช่เจดีย์องค์นอกนะฮะองค์นอกนี่ครอบของเก่าไว้นะครับ ก็สันนิษฐานว่านี่คือแนวกำแพงเมืองเก่านะครับ นะที่อยู่ใต้ดินนะฮะตอนนี้เกิดจากการทับถมไปเรื่อยๆนะครับแนวกำแพงเมืองเก่านะครับตรงนี้เป็นป้อมปราการ ในการเฝ้าระวังภัยจากข้าศึกเดี๋ยวเราจะเข้าไปชม เจดีย์องค์ดั้งเดิมนะครับ นะฮะเป็นที่มาของวัดป้อม ครับนี่คือ เจดีย์เก่านะครับ เมื่อก่อนเป็นป้อมปราการนะครับในการเฝ้าระวังภัย ของข้าศึก เมื่อรื้อบริเวณนี้ออกก็สร้างเป็นเจดีย์ไว้เป็นสำคัญ นะครับเป็นเจดีย์สมัยเก่านะสมัยโบราณเลยนะครับ ก็ รอบๆนี้ก็ทำเป็นเจดีย์ใหญ่ครอบ เจดีย์เดิมอีกทีหนึ่ง แล้วก็บริเวณฐานเจดีย์นี้ก็จะบรรจุอัฐินะครับของผู้มี อุปการะคุณของทางวัดป้อมนะครับ หลายรอบไป นะครับนี่คือที่มาของวัดป้อมนะฮะ ถนนท่าหินตำบลท่าลาบอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับอันนี้คือเจดีย์ ดั้งเดิม นะสร้าง ในสถานที่ที่เคยเป็นป้อมปราการ ระวังข้าศึก และจากแนวของ เจดีย์นี้ น่าจะเป็นกำแพงเมือง ซึ่งชำรุดผุพัง จมดินไป นะครับ นี่คือ เลยกลายมาเป็นชื่อของวัดป้อมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ก็วันนี้ได้มาวัดป้อมดูสถานที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น อุโบสถนะฮะศาลาการประเรียนที่เก็บวัตถุโบราณแล้วก็สถานที่เป็นชื่อของคำว่าวัดป้อม ซึ่งก็คือเป็นที่ตั้งป้อมโบราณ แล้วก็ก่อพอป้อมรื้อออกไปก็ก่อเจดีย์ไว้เป็นสัญลักษณ์ ได้เข้าไปเยี่ยมชมด้านในด้วยนะครับ ก็ ในวัดนี้ก็รุ่งเรือง มาทุก เจ้าอาวาสนะครับโดยเฉพาะหลวงปู่ ฉิมนะครับ หลวงพ่อฉิมเนี่ยนะครับท่านก็พัฒนาวัด แล้วก็เคย เทศ รับกันเทศของ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ด้วยนะครับ ด้านหลังผมเป็นศาลา100 ปี ศาลาปู่ฉิม100 ปีนะครับ ของ ทางวัดป้อม ถนนท่าหิน ตำบลท่าลาบ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ในคลิปนี้ก็คงจะ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ นะครับคนที่ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ